ที่กำแพงเพชรค่ะไปที่ทรกศกำแพงเพชรกันตั้งแต่เช้าเลยบางคนบอกว่าเดี๋ยววันนี้เบิก4ี่พันก่อนจะเอาไปซื้อข้าวสารไปซื้อของใช้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ใจ่ายในคราวหน้าค่ะมาตัดสมุดทำเงินเข้าสมุดครับเงินเข้าเข้าไหมเข้าครับดีใจไหมดีใจจะเอาเงินไปทำอะไรอ๋เรอเงนินเดี๋ยวจะเปิดสี่ไแล้วไปซื้อข้าวสารไปซื้อข้าวสารซื้อของ หรือปุ๋ยแล้วที่เหลือที่เหลือใส่บเป็นทีไว้เอาวันี้เก็บไว้ใช้ไว้ใช้ในรายจ่ายของเราบ้านนี่แหละครับแต่จะทยอยกดกรครับผมทยอยกดแม่เอาออกแล้วเราได้รับเงินหมื่นไหมครับได้ครับวันนี้เราวางแผนการใช้เงินหมืออ่นก็เอาไปใช้ใจ่ายในครอบครัวแล้วก็ไปซื้อของ เตรียมรับน้ำก <laughs> เตรียมรับน้ำด้วยอ๋อเื้อเอาไปมันต้องเสื้ออะไรบ้างที่เราต้องเข้าสารอาหารแหง้เงเตรียมไว้เพราะว่าผมว่ามันน่าจะข้ามนะถ้าตกอีกคืนนี้ข้ามแน่นอนอเป็นพื้นที่ที่น้ําท่วมนะคะเขาก็เลยว่าได้เงินหมื่นมาพอดีเลยเอาไว้รับน้ำเอาไว้ฟื้นฟูบ้านด้วยส่วนพ่อค้าผลไม้ที่ตลาดอาเภอเก้าเลี้ยวที่นครสวรรค์ค่ะบอกว่าได้ประโยชน์คนเนี่ยมารอกดเ t m กันตั้งแต่เช้าพอออกจากธนาคารก็ใช้เงินเลยร้านตัวเองได้อันนี้ส่งด้วยเหมือนกันค่ะ เชื่อแน่ตังดีแน่เดี๋ยววันนี้พวกน,นี้ผมต้องไปเอาของมาเพิ่มอีกเยอะพอมองแล้วเขาท่าคือเขาตัวใหญ่กดมาแล้วก็มาใช้จ่ายเลยครับม้าออกจากตู้มาห่างสิบวายังเนี่ยตืต้อเลยอ่ะอย่างนี้เ็าแสดงมาดีแน่เขามีตังค์ก็ต้องกินแล้วจั่ไหม ที่ใต้คนก็ไปรอกดเงินแต่เช้าเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าตลาดเนี่ยคึกคักเหมือนกันอย่างตลาดสดมหาราชเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะคึกคักพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้ตั้งแต่เมื่อวานคนไปจับใจ่ายใช้สอยกันยอดขายเพิ่มขึ้นเหมือนกันส่วนที่สตูลน,นะคะคุณบุญธรรมหนูขาวเขาบอกว่า บางคนเนี่ยรีบไปแต่เช้ากลัวว okay. ่าสิทธิที่รัฐให้จะหายไปถ้าเกิดว่าชักช้าค่ะบางส่วนก็จะเอาเงินไปซื้อเข้าวสารก็คล้ายๆกับคนที่มหาสารคามรีบไปเบิกเงินกันตั้งแต่เช้าเหมือนกันค่ะจะเอาไปใช้ในครอบครัวบครบบริโภอดูแลอะไรที่เราอยากได้เป็นพิเศษไหมแค่กินแค่ รอมันมาเลยเป็นปีน่ะอันดับแรกเราบมงครั้ก็คุ้งเลยว่าผมจะไปซื้อข้าวสารขอนสักสอดหนึ่งกลัซื้อของกินไว้ที่บ้านแล้วเันนี้ก็สืบไว้ให้แฟนผมแฟนผมไม่ค่อยสบายไว้เขารักษาตัวเลยขอให้หมดเลยน,นะครับต้นหมื่นนี้คิดว่าจะอยู่นานไมหมคะคุณเลิผมว่าจังว่าให้เขารักษาตัวก็ประมาณสักสองเดือนเพราะว่าเขาฉีดยาเสพม่หลายตา่าง เรื่องของการจับส่ายไช้สอยเนี่ยเงินเข้าแล้วได้อันนี้สงกันจริงๆค่ะข้อดีก็คือเงินสดแบบนี้มันเร็วเงินถึงมือปุ๊บออกมาเลยแล้วไตรมาสที่3ามปลายๆไตรมาสที่3นะคะเงินมันเข้าระบบโดยตรงแต่ทีนี้คําถามอย่างพายุหมุนก็ยังเป็นอีกหนึ่งคำถามที่รัฐมนตรีเจอตลอดค่ะเขาก็เลยบอกว่าขอให้รอดูแลกันค่ะก็รอดูรอดูเศรษฐกิจวันนี้เอาง่ายๆเลยวันนี้พี่น้องในตลาดค้าขายจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคึกคักกันหมด นะครับแล้วมันก็ยังมีผลต่อเนื่องเพราะเงินบาทไม่ได้หายไปไหนนะครับเงินที่มันลงไปเนี่ยมันก็ยังหมุนอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับมันก็ยังคงจะใช้ต่อกันไปอีกหลายๆรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าผลกระทบในผลครั้งนี้เนี่ยมันหนึ่งมันสร้างความมั่นใจกับระบบเศรษฐกิจสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคกับผู้ผลิตนะครับมันก็จะเกิดการผลิตเกิดการจ้างงานตามตามขึ้นมาเป็นระรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันผลในทางบวกมันเกิดอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นพายุฝนที่สร้างความชุ่มช่ากับพื้นดินนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเม็ดเงินที่รัฐบาลตั้งใจจะใช้แบ่งเป็น2รอบซึ่งรอบแรกเนี่ยแน่นอนว่าใช้ในปีนี้นะครับรอบที่2อ,อาจจะใช้ในปีหน้าหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคงต้องตามแต่ว่ารอบแรกที่ใช้1.4 5แสนล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการจ่ายให้กับกลุ่มเราบางซึ่งเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยจากประสบการณ์นะครับที่เราทําการวิจัยโดยมหลาลัย้าไทยแล้วก็ข้อมูลสถิติของหน่วยงานภาครัฐนคนกลุ่มที่มีไรายได้น้อยเนี่ยนะครับไม่สูงเนี่ยจะใช้เงิน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเหลือเป็นเงินออมไม่มากและการซื้อสินค้าของเขาเนี่ยเขาก็จะซื้อสินค้าภายในพื้นที่นะครับการซื้อสินค้าจะซื้อผ่านร้านค้าที่เป็นการใช้อย่างอิสระก็คือใช้ตามตลาดสดใช้ตามหัดเล่แผงลอยหรือแม้กระทั่งในการที่จะใช้ผ่านร้านค้าเล็กๆนะครับซึ่งอาจจะมีส่วนหนึ่งในการที่ไปซื้อจากร้านค้าขนาดใหญ่ เงินจํานวนนี้คะ่ะทางหองการค้ามหาวิทยาลัยหอ,อการค้าไทยนะคะบอกว่า3อย่างที่จะใช้ก็คือสื่อซื้อข้าของจําเป็นในการดํารงชีวิตซื้อสินค้าเพื่อประโยชน์ในการทามาหากินแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคแต่จะเอาไปใช้นี่มีไหมมีบ้างเหมือนกันจะเอาไปใช้จ่ายเพื่อซื้อของที่เป็นความสุขจริงไหมก็มีค่ะแต่ประเมินกันคร่าวๆว่า10,000มืนบาทเนี่ยแปดพจะใช้แล้วก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจนั่นแหละแล้วการหมุนจะเป็นยังไงคาดการบอกว่าไตรมาสที่4เงินก้อนนี้จะไปหมุนกันได้สัก2 -3 รอบนะคะรอบแรกอย่างที่บอกไปซื้อร้านใกล้ๆบ้านนี่แหละเพราะว่าเขาไม่อยากจะเดินทางไปไกลแล้วพอซื้อร้านใกล้บ้านเสร็จอันนี้รอบที่1รอบที่2ร้านค้าก็จะเอาเงินไปซื้อของมาขายต่อ ออกไปเป็นการหมุนในรอบที่2รอบที่3นั่นก็คือร้านค้าพอไปซื้อจากร้านใหญ่ๆแล้วเนี่ยร้านที่เขาใหญ่ขึ้นมาเขาจะต้องสั่งสต๊อกจากพื้นที่อื่นมาเติมสต๊อกก็จะเป็นรอบที่3ดังนั้นเงิน1 4ึแสนห้าหมื่นล้านบาทที่ใส่เข้าไปรอบแรกเนี่ยนะคะพอหมุนปุ๊บน่าจะตีได้ประมาณฟูขึ้นมาเป็น3 4แสนล้านในไตรมาสที่4แล้วเงินนี้จะไปหมดกันช่วงประมาณเกือบสิ้นปีดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะดันเศรษฐกิจได้ขยายประมาณ0.2-0ถึง ซึ่งใกล้ๆกับที่รัฐบาลและที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินไว้แต่การจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องกว่านี้ค่ะน่าจะต้องทำกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะเราก็ยังคิดว่านอกจากที่1 0 0 0มือบาทดิจิตอลรอบแรกแล้วเนี่ยเรายังอยากจะเสนอให้รัฐบาลช่วยพิจารณานะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้จับใจใช้ชสอยในโดยเฉพาะใน ไตรามาสที่4ก็คือว่าโครงการคูณสองนะว่าประชาชนที่ยังมีอำนาจการซื้อมีกำลังการซื้อเหล่านี้เราจะเอาเงินของเขาเนี่ยออกมาจับใจ่ายใช้สอยได้อย่างไรบ้าง โครงการคูณ2ที่ว่าก็อย่างเช่นคนละครึ่งหรือว่าซื้อของลดหย่อนภาษีหรือว่า,าจ,จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไตรมาส4ี่แล้วให้โตต่อเนื่องไปไตรมาสตึง1ของปีหน้าด้วยเหมือนกันนะ,นะคะอันนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มได้โดยเฉพาะเงินหมื่นค่ะทางหอการค้าประเมินสอดคล้องกันว่าไตรมาสที่4เนี่ยคึกคักแน่ๆน,นะคะเศรษฐกิจอย่างที่บอกว่าจะโตขึ้นเฉพาะไตรมาสนี้อาจจะ0.2ถึง0.3แต่ GDP ภาพรวมมันจะไปแตะที่ประมาณ2.6ถึง2.8จากเดิมที่เคยประเมิน ไว้ก่อนหน้าที่จะมีเงินหมื่นอัดเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่2 5ถึง2.6เเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่ามีมาตรการคูณ2ต่างๆดึงเงินจากกระเป๋าของคนที่มีสตางค์ไปเสริมอาจจะไปแตะใกล้ๆ3%ก็ได้นะคะแต่ที่สําคัญอาจารย์ธนวัฒน์ให้ข้อมูลแบบนี้ว่ามันควรจะต้องประเมินกันแหละหน่วยงานรัฐทั้งอ,อปทอก็ควรจะต้องเก็บข้อมูลว่ามีการใช้จ่ายในพื้นที่เป็นยังไงบ้างการเติมน้ํามันดีไหมยอดการเข้าพักโรงแรมเป็นยังไงคลังก็ควรจะต้องเก็บข้อมูลแวด มาเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างมันเก็บได้เพิ่มมากขึ้นไหมช่วงลอยกระทงคึกคักเพิ่มเติมไหมนี่จะเป็นวิธีการในการวัดความสำเร็จของโครงการในเฟสแรกได้ด้วยค่ะ